1 ชื่อเรื่อง การแพร่ผ่านเยื่อเลือกผ่านออสโมซิส 2 วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและเข้าใจกระบวนการออสโมซิส คือการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านจากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย 3 สมมติฐาน น้ำจะเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านจากสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงจนความเข้มข้นสมดุล
วัสดุอุปกรณ์ 1 เยื่อเลือกผ่าน เช่น เยื่อเซลโลโฟน หรือเยื่อหุ้มเซลล์ 2 สารละลายเข้มข้นต่างๆ น้ำเกลือ น้ำเปล่า น้ำตาล 3 หลอดทดลอง สำหรับบรรจุสารละลาย 4 ขวดบรรจุสารละลาย สำหรับเตรียมสารละลาย 5 เครื่องวัด เครื่องวัดปริมาณน้ำหรือความสูงของเหลวในหลอด ตัวแปรในการทดลอง 1 ตัวแปรต้น คือความเข้มข้นของสารละลาย 2 ตัวแปรตาม คือปริมาณน้ำที่ผ่านเยื่อเลือกผ่าน หรือวัดจากความสูงของน้ำในหลอด 3 ตัวแปรควบคุม คือประเภทของเยื่อเลือกผ่าน อุณหภูมิ ปริมาตรเริ่มต้นของสารละลาย ขั้นตอนการทดลอง เตรียมสารละลาย เตรียมสารละลายน้ำเกลือเข้มข้นต่างๆ ใส่ในขวดพร้อมกับเยื่อเลือกผ่านที่กั้นบางส่วน 2 เติมสารละลาย เติมน้ำหรือน้ำตาลในอีกฝั่งของเยื่อเลือกผ่าน 3 สังเกตและบันทึกผล สังเกตและบันทึกการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในหลอดทดลองในเวลาที่กำหนด
บันทึกผลการทดลอง นาทีที่ 5 ปริมาณสารเริ่มต้น 50 มิลลิลิตร น้ำในบีกเกอร์น้อยลงมากๆ ส่วนน้ำในหลอดทดลองเพิ่มขึ้นน้อยมากๆ นาทีที่ 10 ปริมาณสารเริ่มต้น 50 มิลลิลิตร น้ำในบีกเกอร์ลดลงน้อยมากๆ จนแทบจะคงที่ น้ำในหลอดทดลองเพิ่มขึ้นน้อยมากๆ จนแทบจะคงที่ นาทีที่ 15 ปริมาณสารเริ่มต้น 50 มิลลิลิตร น้ำในบีกเกอร์คงที่ ส่วนน้ำในหลอดทดลองก็คงที่ สรุปผลการทดลอง น้ำเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านจากสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังสารละลายที่มีความเข้มข้นสูง ทำให้ระดับน้ำในหลอดเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงตามปริมาณน้ำที่ผ่านเยื่อ
อภิปรายผล ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าการแพร่ผ่านเยื่อเลือกผ่านเกิดขึ้นตามหลักการออสโมซิส โดยน้ำสามารถผ่านเยื่อได้แต่สารอื่นผ่านไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำแสดงถึงแรงดันออสโมซิสระหว่างสารละลายทั้งสองฝั่ง ข้อเสนอและข้อผิดพลาด 1. คุณภาพของเยื่อเลือกผ่าน ควรใช้เยื่อเลือกผ่านที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและไม่รั่ว 2. ควบคุมอุณหภูมิ ควรควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ตลอดการทดลอง 3. การตรวจสอบอุปกรณ์ ตรวจสอบอุปกรณ์การรั่วซึมของหลอดทดลองและปากขวดอย่างรัดกุม 4. ระยะเวลาการสังเกต อาจเพิ่มจำนวนการสังเกตเพื่อความแม่นยำของการทดลอง